ไปเบิ่งเฮือนงามบ่ลูกไป
ไป
เอ้ยเอ้ย
เอ๊บหนึ่งสองสามเออให้เอื้อยอุ้มเด้อ
เอ้ย ไปเบิ่งเฮือนงามเอ้ยมีปะ
ไปขับเบิ่งเฮือนงามก่อน
อืม เย็นจะจ่อยเนาะ
ไปเบิ่งห้องน้ำกันไป
ไปไปเบิ่งห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เขาให้
นี่นี่นี่มาเบิ่งห้องกันเอ้ยเอ้ยไม้นี่ โอ
เบิ่งห้องก่อนเบิ่งห้องกันมา
้ ห้องเอ้ยไม้คักแท้นี่
เนาะ อืม
หาแนวมากก็ได้นี่
เนาะ
อีหล่าอยากไล่บ่ดุ
ไปใช้
ได้ <laughs> อยากได้
เจ้าจะไปใช้ลูกจะไปใช้ ไปไปเอาลูกลูกลูก
พี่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  มาพี่มาพี่
ตกตึมเลย
เอาพี่
ไปเบิ่งไปยุงเขตเรื่อยไป
พี่ไปเบิ่งพี่ก่อนนี่พี่ก่อนลูกยังอีกอยู่นี่
ไป ไปเบิ่งเฮือนครัวไปเบิ่งเฮือนครัวเอื้อยไป
นี่แก้วฮะ
ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
อืม
เฮ้ย ดิอ๋อ โอ้ห้องยังอันนี้ตัวนี้
เออมีวัด
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
มีครบเลยบัดนี้อ๋อ
อ๋อนี่เป็นเฮือนครัว ผักเท่เนาะ
เอาไปเซ่ไปเซ่นะ
มาเบิ่งเรือนงาม
มาเบิ่งเฮือนงามลูก
ยังมาเบิ่งงามบ่
มาตั้งแต่เพิ่นก่อบัดนี้จนแล้ว
เออ เสร็จแล้วเลยป่ะ
ตอนนั้นข่อยมาเพิ่นยังก่อของอันนั้นอยู่
แม่นบ่
ยังบ่ได้แล้วเลยนะ กะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง เอฟ ซี วัดสุสุคนเนาะกะยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกะมาพบมาพ่อในมื้อนี้ทางแม่น้องน้ำผิงกะมา อยู่ที่หมู่บ้านไสบุญซองเนาะโดย อยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่กว้างๆนี่เนาะเป็นของไผเอ้ย ทางพุ่นก็สิเป็นของน้องเตี้ยพุ่นเนาะโดยพัดมาก็เป็นของน้องโม โอ้ แม่นเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแถบนี้ พาโธ เปิดกล้องมา <coughs> วันนี้ทางสบุญก็ พาคนสำคัญมานำแน่วันนี้ อยู่ใส่เด้ <coughs> อยู่ใส่เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปจ้าเอก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ไปจ้าเอก่อน
โอ้ยเฮ็ดยังดีบังบังบัง ใจ
จ้าเอ
อ้าวลูก
<laughs> เนยสบายดีลูก
เลยสบายดี สบายดีแหละสบายดีเออ
เออยิ้มบานป้าดุงบ้างแน่
ยิ้มบานกันยิ้มบานกันเอ
อ
อื
มเลย
เพิ่นเล่นจ้าเอ
กินจ้าเอบ่ลูก
ลิ้นจ้าเอ
กินข้าวแล้วลูกล่ะกินข้าวแล้ว
บ่กิน
บ่กินบ่ลูกวะไปกินปุ่นบ่
บ่กิน
กินบ่
เออกิน
เป็นมักเส้นเด้
แม่น มักเส้น
อืม
เฮ้ยลูกสิไปไส
เอออยากกินเจนบ่ลูกบ่
อยากกินเส้นนะ เส้นบ่ บ่กินบ่ข้าวนี่
บ่กินข้าวบ่
อืม
สิกินข้าวหรือกินเส้น
อันนี้บ่ขี้บักรูดเจ้าน่ะ
นี่ว่าหมักรูดจ้ะนะลูก
บักรูดแล้วเพิ่นน้องบักรูดเพิ่น
เพิ่นเพิ่นอยากไล่เฮือนนะของเอ้ยบิวนะอยู่ในเฮือนนะ
บ่
แมน
โอ้มันเป็นไปได้
โดย เป็น
อ่างน้ำบ่
บ่แมน อ่ะลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเป็นมัน
คือมันเป็นดินนะ
เออ
อ๋อลูก
ไปใช้ลูก
มานำกัน
แม่
เดี๋ยวสองมือเรียนติดแล้วพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเอ้ย
นี่
เลย ให้จะไปใส่ต่อเนี่ยลูก ไปไปกินเส้นบ่ลูกบ่
หืม
อืมไปบ่ไปดินน้ำเอื้อยบ่ไปดินน้ำเอื้อยสองคนบ่ลูกปะ ไปน้ำเอื้อยทั้งหลังนะปะไปบ่
เพื่ออย่างก
เอื้อยอ็ย่างก็ที่อยากพ่อน้องพิงนะบ่
บ่ ฮะ ไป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 ลูกไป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 เออเพิ่นอยากกินรูดเพิ่น
นี่นี่อยากขี่มังดูด อ่าโอเคอ่ะ โกโซเดี๋ยวลูกเอ้ย
รูดเพิ่น เพิ่นรูดมึงรูด
แม่ แม่โซ อืม
นอนจะเจาะจะเจาะเพิ่นในเวลานั้นก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมูงามเลย
โอ้ เห็นมันบ่งามเลยลูกบ่งามเลยลูกล่ะ
หมูงามเลยมันน่ะเว้ย
เอาแพงแม่หน่อยรักแม่นะมา ขอกำลังใจในแม่เมื่อยเด้ โอ้ยอาจุบแม่หน่อยลูกจุบแม่นะ
หื ม
นั่นลูกไว้ปะโอเคปะ
เลยไป
โดยพาน้องพิงไปก่อนเด้อป้าลุง
ไปเลยลูกจับเลยป้าป่าไปเด้อจับเด้อ
จับเลยจับเด้อ เพื่อเจ้าเลยลูกเลยนะเอาไว้ก่อนลูกละ น้อยเอาไว้เอาไว้ไว้ไว้ อืม เราขึ้นรถแล้วก็คนอื่นนั่งน้ำบ่ได้รถเผื่อพี่น้องเอ้ย
มันได้ขี่หมักลูด
ขี่มังดูดนี่
เออ
ปะโอเคเนาะไปหาพาน้องน้ำพิงไปหาเอื้อยก่อนบัดนี้เอื้อยอย่างเนาะเราถามมาติดตามทำกันเด้อพาลุง โดยตอนนี้จับเพิ่นก่อนบัดนี้พอออกรถได้ ไปโอ้ลูกเบิ้ง
ไปไปเล่นน้ำเมื่อยปะ
ไปปะปะปะก่อน
ไปไปไปโอเคโอเคโอเค
ปะ ชวนปลาดุงก่อน
โอเคไป เฮ้ยเคบ่น่ะ เค เคเฮ้แต่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยบ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บคนเก่งคนเก่งเออ
บ่ลูกบ่
เฮ้ยคือ
โอ้ย คือแท้ๆโอ้ย
อึ๊บ
เดิน เฮ้ยใช้เอื้อยดิ ใช้เอื้อยนะ เฮ้ย
ไปเรื่อยเลยลูก
ใช้เอื้อยดิแม่นว่าเอื้อยแม่นว่าใช้เกิบก่อนนะใช้เกิบก่อน ใช้เกิบก่อนใช้เกิบก่อน
รถไปใส่หุ่นยังหุ่น
เอาก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิพูดเลย โดย ว้าตัวห่อนมาดี
มันบ่แดดแห้งปานใดแต่ว่ามันนั่นเนาะ
ห่อนหมด แบบมุกกี่เท่าเนาะ
อ้าวเนาะ แบบฮ้อนอ้าวเลย
โดย บังลูกดาบังแม่ดึงโป่งป้าไปน้ำเอื้อยปะไปน้ำเอื้อยปะ
ฮ้อนคือฝนสิตก
อ้ายมาพี่มาพี่
ไปลูกไปไปเพื่อนเอ้ยไปเพื่อนไปเบิ่งเล่นเพื่อนเอ้ยไปไป
เฮ้อบ่เด็กลูกหละเด็กเด็กไปเบิ่งเฮือนงามปลาลูกปลาบ่ได้มาเยี่ยมเอื้อยแต่โดนแล้ว
เพื่อนงามเอ้ยไป หัวเด้อหัวเด้อลูก
ฮะ สบายดีตู้ก่อนลูก โอ้ยสบายดี
เนาะ
โอ้ ว่าหูทั้งเอื้อยกัน
เสียง
ถึงหัว
เอื้อยก็เสียงหัว
ตาเอ๋
กดตาเพลงเลย ตุ้นน้อยนะอ้าวอุ้มรถอุ้มรถ
อ้าว
พ่ออุ้มกันแม่สบายดีพ่อกันแม่จะกู
ยังยัง
ฮะ
ยังบ่ลืมเสียหน่อย
ยังจะน้อยจะน้อย
นี่นะนางยางให้ว่านางยาง
ขอเวลาบ่ถึงห้านาที
นางยางไหนเอาวะ นางยางเด้อเอาแต่นางยางเด้อว้าวบ่แม่นลูกละ
เฮ้ยบ่แม่นเบิ่งเบิ่งข้างหลังมันลูก
ของเพิ่นของแขกลูกละของแขก เออของแขกนี่บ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 ่แม่จะเอานี่ให้อะ ให้เอื้อยไปไปมันผมให้เอื้อยไป แม่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ได้แล้ว
โอ้
จะน้อยจะน้อย
กดขาวเลย
ฮะ
ขาว
ขาวคือแม่วะ ขาวคือแม่ อืมมากับไพ่นางมากับไปตู้วะ
ตกเลยลูกตกเลย
แม่
อืม
ตกเลย
ทุกเลยลูก
มาพี่
แม่
เฮ้ย
มาพี่
ถ้าน้องไม้บ่ได้มาบ่
บอก
อืม น้องไม้บ่ได้มา
อ้าวมาได้อุ้มก่อนอุ้ม
เฮ้ย เป็นมองดินเดินได้ดินน่ะ
มา
ไป
ผู้ไปบ่เฮือนงามไปไปบ่เฮือนงามไป
ยางยางล้อกันในบ่ไปมันยังไม่ได้ขึ้นเบิ่งอยู่เทื่อได้นี่
ไปไปบ่เฮือนงามบ่ลูกไป
ไป
เอ้ยเอ้ย
อึบหนึ่งสองสามเออให้เอื้อยอุ้มเด้อ
เอ้ย ไปบ่เฮือนงามเอ้ยมีไป
ไปเข้าเบิ่งเฮือนงามก่อนจ้ะ
อืม เย็นจะจ่อยเนาะ
เย็นค่ะเออ
อืมเทพื้นเรียบร้อยก็เย็นดีเลยบ่เนาะ
ขอสมมุติว่าบ่อันนั้นนี่เนาะติดบานก็นอนได้ได้นี่
เออ
เออ <coughs> เดี๋ยวบ่ต้องปูสาดได้มั้ยเกือกด้วย
เย็น
<laughs> มันจะเย็น อ่าจะได้ห้องตัววันนี้ ไม้แล้วอะ
เอาอย่าเด้อเด้อลูกอย่าเด้อเด้อ
ดึง
ห้องนี้
โดย
อืมตัวนี้เป็นห้องน้อง
โดย
ห้องน้องมีเบิ่งเบิ่งห้องผู้สาวก่อน
เบิ่งก่อน
หืม เขาไปในเหรอบอก
อืม
ฮะ
เขาไปใน
น้องสั่งบ่เข้าไปใน <laughs>
ไอ้อันจะเข้าตาม
คือไผมี
ไม่
ยังบ่ฮู้อยู่
ยังบูอยู่ว้าป่านนี้ยังบูอยู่ เบิ่ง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 คือไผคือไผ
โอ้ย
มาเด้อ ไปน้องมียังเคยเห็นบ่อ่ะยังข้างข้างในอีกบ่นี่
แม่
ยิ้มแล้วยิ้มยิ้มเอื่อยเลย ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานเอื่อยเบิ่งด้วย ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเอื่อยแล้วยิ้มหวานนะ
ซบนะ
ยิ้มบานก่อนยิ้มบานก่อน เฮ้ย
ซบคนงามเลย
ปล่อยปล่อยให้เพิ่นเด้อเฮ้ยปล่อยให้เพิ่นลงเนี่ย
บ่ แล้วยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนอย่าลงนะยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน บ่ได้แล้วทำไมข่อยอยากลงได้ ไปไปอยู่แขนเอื้อยไปไปเอื้อยพอเลาะไป
จับจับเขื่อนเนี่ยพาไปแล้วให้
พี่พี่พี่มองดูว่าบ่เฮือนครัวพี่
พาไปลูกมาพี่มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนนี่นี่นะ
ไป
ไปเบิ่งห้องน้ำกันไป
ไปมาเบิ่งห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เขาให้ไหม
นี่นี่นี่มาเบิ่งห้องกันเอ้ยเอ้ยไม้นี่ โอ
เบิ่งห้องก่อนนี่เบิ่งห้องกันมา
้ ห้องเอ้ยไม้คักแท้นี่
เนาะ อืม
หาแนวมากก็ได้นี่
เนาะ
อีหล่าอยากไล่บ่ดุ
จะไปไหน
ได้ <laughs> อยากได้
จะไปไหนลูกจะไปไหน ไปไปเอาลูก
พี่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 มาพี่มาพี่
ตกตึมเลย
มาพี่
ไปเบิ่งไปจุงเขตเรื่อยไป
พี่ไปเบิ่งพี่ก่อนนี่พี่ก่อนลูกยังอีกอยู่นี่
ไป ไปเบิ่งเฮือนครัวไปเบิ่งเฮือนครัวเอื้อยไป
นี่แก้วฮะ
ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
อืม
เฮ้ย ดิอ๋อ โอ้ห้องยังอันนี้ตัวนี้
เออมีวัด
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
มีครบเลยบัดนี้อ๋อ
อ๋อนี่เป็นเฮือนครัว
โดย
คักเท่
นะ
เอาไปเซ่ไปเซ่นะ
เนาะ
ไปใส่ลูกมาพี่ละก่อนนะวะมาพี่ก่อนส่องเบิ่ง
เดี๋ยวชมมึงก่อน ชม อ่าพูดอะให้มาน่ะ
โอ้ยได้มาไปมานะสบายดี
อ่าโดยสบายดี
เลยให้มาลูกไปมา
ไปล่ะ มา
ไป
ว่ะ
เบิ่งเงินงามบ่
มานะ มาเบิ่งกันงาม
มาเบิ่งกันงามลูก
ยังมาเบิ่งเงินงามบ่
มาตั้งแต่เพิ่นก่อ
เออ
เห็นแล้ว
บัดนี้ จนแล้ว
เสร็จแล้วเลยป่ะ
ตอนนั้นข่อยมาเพิ่นยังก่อของอันนั้นอยู่
แม่นบ่
ยังบ่ได้แล้วอะไรนี่นะ
มื้ออื่นนี่แหละเพิ่นสิมาอีก
อ่า
อืมมาลูก
มันตกไปเด้อ
เห็นบ่เคยเห็นแล้วบ่บัดเห็นตัวจริงแล้วบ่
ตกไหน ไง
ดื้อ
โคตรน่ารัก
คนอะไร
อุ้มบ่หะ
โอ้เพิ่นโอ้เลยกินนี่
อุ้มได้คนหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
ระวังตกเด้อ
มา มา
ไปเอ้ยลูกเออยังยังอยู่อยู่
เนาะ
ฮะ
กินนี่โอ้อยู่
เกือบ
โอ้โหระวังเด้อเบิ่งดูคันไอเอ้ยมีน่ะ
เบิ่งได้ลูก
เออ
คือคันไอเฮือนเจ้าบ่
โอ้เฮือนเฮาบ่มีวันไหนทุบบ่แล้ว
ออกมาเลยบ่มี
รอดรถดิ
ขึ้นรถ
คนใดแม่
โอ้มันเล่นเล่น
เอ้ยลูก
อืม
มึงเด้อตกเด้อ
โอ้เพิ่นน่ะนั่นของเพิ่นอยากโดด
อืม
ไวเนาะแบบแป๊บๆ
แม่
เพิ่นเพิ่นขอพักจักสองมื้อเพิ่นน่ะเมื่อเฮ็ดหัวทั้งพุ่นเพิ่นน่ะ
อ
อ
เพิ่
ื
ืม
นว่านะ
มทางสร้างเพิ่นบ่
แม่นมื้ออื่นสิมาว่าซั่นโทรถามเพิ่น
มาบืนนี่คือฮอดขั้นใดนี่
สาบ
สาบ
มาสาบ
แม่น
โอ้
สาบ
อืม
ติดบานพร้อมบ่
บ่ยังบ่ทันได้ติดแบบเพิ่นว่าสิสาบแล้วก่อนเพิ่นยังมันเปื้อนเพิ่นว่า
อืม
สาบแล้วแล้วก็สิติดเพราะว่าอันบานนี่มันมันได้อยู่บานแต่ว่ามันยังบ่มีอันหยังเป็นน็อตเป็นหยัง
บ
โอ
หั้นนะ
บานพับ
้
แม่น
ใบพับ
อุปกรณ์มี
แม่น
เอ
หยังน่ะเนาะ
อุปกรณ์กับค่าสร้างมันมันขาดตัวนั้น
อ
เออ
ตอนนี้
โอ้ได้บานพับแล้วแต่ยังอันได้อันได้ได้อันว่า
บ่ได้
ได้บาน
บาน
ได้บาน
แต่ว่ายังบ่มีอุปกรณ์
แต่บ่มีใบพับ
พวก
แม่น
ลูกกร
กรอนล็อกมีหยังอันพวกกัน
แม่นแม่น
พวกน็อตพวกหยัง
แม่น
แม่น
อ
น็อตมีหยังน่ะ
ก็ต้องว่าสาบืไว้ก่อนนะเพื่อว่านั่นไปเทื่อ
ม
แม่น
ได้มาแล้วก็ให้เพิ่นติดไปเลยหั้นนะ
เออเปิดเปิด อืมโดยเอาแบบนี้ได้ไหม
ไหนดูให้
เอาบานใส่เอาตะปูตอกรถบ่ต้องเปิด
เอาเอาเอาแล่นแล่นให้กัน
เอา เอาสังกะสีบ่
อะไรกันสีตอกเลย
ติดเลย
แบบไผมาก็ปังปังปังวะ
เออจะง่าย
มาเคาะเลย
<coughs> หมองดินเพิ่นเลย
เออใช้ลูกเห็นบ่เห็นไผเห็นไผบ่
โห จ้าเอดูจ้าเอดูอ่ะจ้าเอเลยดูอ่ะ
ใจเอ้ย
ว้าย
เล่นหันได้ดิ
จักปีเลยสองปีแล้วบ่
ยังปีแปดเดือน
ยัง
โอ
เดือน้ที่เก้านี่ได้จักมื้อบ่นี่
เดือน
ชาวาฮอดวันที่เศร้าหกอันสิฮอดนี่แม่น
เดือนที่เก้า แม่นแม่นเก้า
ปีเก้าเดือน
สองปีก็ปีก็เดือน
บ่ปีเก้าเดือน
แม่น <coughs> อาจจะปีปีแปดเดือนเต็ม
หัก
ปีแปดเดือนกับจักมื้อวะนี่ตั้งแต่วันที่สิบหกมานี่ก็จักมื้อ
เด็กน้อยอัน
เลิก
เดือนที่เก้าเพิ่น
หยุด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 โด
แล่น แล่นนั่นเบิ่งแน่กลายเป็นม่องเล่นเลยบัดนี้โอ้
เออมองนี่เออมักได้แบบนี้นะถ้าเป็นพักแบบนี้นะ
เพิ่นจะได้โตนบ่
พักไปที่ก็แม่นเพิ่นก็สิแล่นเล่นอยู่นี่นะอ้าว
แมน มักป่ะ มักเอ
มักเอ้ยผู้ขอเอ้ย
อ
นั่นไปเป็น
ให้
เอาพ่อนพ่อนเอ้ยมีเบิ่งด้วยพ่อนเอ้ยมีเบิ่งด้วยพ่อนบ่ห้องด้วยแอลด้านปัดไปพ่อนได้ลูกแอลด้านปัดนะ
เดี๋ยวลั่นปัดไป จับหัวเข่าจับหัวเข่า
แต่ว่าเข้าด้วยแอลด้านปัดนะ
จับหัวเข่าไว้ลูก
คือ เฮ้อ เออ
นั่ น
เอ้ยมีอาย
ใจแล้วจ้ะ อันน้องเมย์ได้สะแอวดันปั๊บลูก
เออ เกเด้งเกได้ใช่ลูก
เอ้ยเอ้ยนั่นน่ะ
พิงพิงพ่อนเกเด้งเกเห็นอะไรเกเด้งเกเห็นอะไรนะ เห็นอะไร เน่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 อะไรเห็นอะไรนะ ดื้อ
น่ะเฮ้ย บ่เด้อ
วันนี้เอามานำเด้วันนี้
แม่นแม่ตู้พาเวียกคนไก่เฮือนเพิ่นเสียรถ
โอ้โอ้แม่นแล้วเป็นหยังคือว่านั่นอยู่นี่
มีเรื่องดีเด้
จักเป็นตะทันหันได้
ยังว่า แบบ
ก็ที่ผ่านมาก็โซอยู่แต่ว่า
ท่าน
แต่ว่าเราก็ไปมาอยู่เนาะเห็น
โซแบบ แม่น
โซกะ
เราลงตลาดอยู่
ไปมา
ไปมาอยู่เฮาชื่อนั่นชื่อนี่มือฝากแล้วละกันนั่นอยู่เนาะเราก็ยังหันแฮงอยู่
แม่น หันแห้งอยู่
แม่น
เนาะที่แหละเพิ่นอยู่เป็นยาพอเพิ่นประกาศแต่เช้า
โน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 
แม่น
ของแม่นี่ เอ้ยเอ้ยนะเอ้ยแน่ค่ะนะ
นึ่งแล้ววันนี้นึ่งแล้ว
เริ่มแล้ว
เรื่องแล้วว่าอยู่ว่าอยู่บ่ขอห้านาทีว่าอยู่
วันนี้นึ่งแล้ว
เออ
คนผู้นี้
พูดชื่อเลยวันนี้พูดด้วยวันนี้
เอ้าวันนี้แก้เสื้อเลยวันนี้
เออ
เออ
ใช่น่ะ โอ้ยเฮ็ดหยังอันนี่
เออ
พี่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 ได้สะ
หยังนี่
เวทบ่พี่
มาทางนี้บัดนี้มาทางนี้ว้าวบัดนี้มันคือบ่มีสิบเพิ่นว่า
อ่าแน่ เออ
โอ้เจ็ดบาท
น่ะนานคักเลยบ่องเล่นเลย เป็นเชื่อเอ้ยเป็นบ่องเล่นเลยบาด
อ้าวหวานเลย เอ้า
เอาลูก
เห็นยังไงเดี๋ยวดู
เฮ้ยปลาปลาก็บ่มีลูกปลาปลาก็บ่มี
ถ้าซั่นเดี๋ยวข่อยขอตัวย่างอันมาทางนั้นกันเด้อ
โดยโดยย่างเลาะบางเดือนเนาะ
โดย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 
โดยโดยโดยไป บ่ค่อยได้มามากับดีแบบผ่าน
แม่น
แกรักหัวมาบ่กินนี่
ผ่าน แมน
โอ้
ของน้องโมเพิ่น
หัวน้องโม
น้องนโมเพิ่นอ่า
อ่ะ
แมน
ได้เบิดแหละ
แก้มาให้แหน่เพิ่นน่ะ
มาอยู่จุ่มเดียวกันเนาะ
มีอาจจะได้สิบปลายลักหนึ่งบ่ยังบ่ครบ
เดี๋ยวขอตัวกันเด้อ
โดยโดยโดยไปเนาะ
โดย แม่น
น้องมีก็ไปตู้พากันมาเบิ่งที่มาเบิ่งเฮือนเนาะเก็บกวาด
มาเพื่อนกับมาเก็บอันหักไม้
มาแล้วใกล้สิแล้วเลยืนี่
อ ม
ให้มันแป้นนี่ไปจูด
เก็บขี้หยอกขี้เหงื่อเนาะ
แม่นเลยขี้เยอะขี้เยอะเลย
อีกบ่เฮิง
อืม
มันมันในใครแน่มันบ่ปานใด
อีกจักหน่อย
เมื่อในลูกเจ้านะมีมองดินนะบัดนี้ดินมองได้ว่าดินดิน้ทูดซิบเอื้อย
โอ ยเนาะพูดสิเอื้อยอย่าลืมพูดสิบ่นี่
ดีแต่ว่าเอื้อยใช่เสื้อ
บ่
ลืมลืมลืมพูดซิบมาดิ้
โอ ยเอาใจนะ
มีกระเป๋าแล้ววันนี้
หาหยังนี้บาดนี่
เอ้าหายังได้บาทนี่
ฮะ
<laughs>
หาหยังอันนี้
ดื้อ
ไหน
เออ
บ่ได้มีเงินนะโดน่ะ
หาแนวสปะ
เงินบ่มี
เออ
ทาปากทาปาก
เห็นบ่ลูกเห็นบ่
บ่ปาก
เห็นบ่มาทายเอื้อยบ่ลูกบ่
มามามาปะปาให้ เดี๋ยวปะปาให้ด้วยนี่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 ไป
เอา มาทาปากเอื้อยวันนี้
ได้แล้วก็ไปแล้วบาดนี่เพิ่น ก็เปิดก่อนก็ไข่ก่อนตี
<laughs> พี่มายืนพี่มายืนพี่ยืนพี่อ่ะเดี๋ยวทาปากเอื้อยเด้อมามาไม่ทาเหมือนเปิ่นเด้อ
ไข่ก่อนไข่ก่อนทาให้เอื้อน่ะ
เออ
ขึ้นรถนี่บ่บ่ท้านี่บ่ได้
เออ
ห้องอยู่หั่นน่ะเออเก๋บาดนี่ท้า
เออ
มือ
ลูกพิงบาดนี่
มือเจ้าล่างอยู่ว่าปลายปากเอื้อย
ท้าลูกพิงนำ
อ่ะทาลูกพิงอ่ะทาแม่
อื
เออ
มโอเค
อืมทาทาเอื้อยด้วยค่ะทาเต็มแน่
เออไปทาแก้มเอา
เอาท้าอืม
มือ
เอาตาคอยอยู่นี่
นะ อืมโอเคโอเค
เออ
เอาแน่นั่นนั่นนั่น
ทาเจ้าดูบัดนี้ทาเจ้าดู
อืม ลูกพิงได้จ้ะ
เอ้า
บอยหลักอ่ะอันนี้หลักอ่ะทาสิดุ
ทาได้ลูกเออเอานิ้วทา
ทาสิ
อืม
เออพอบัดนี้ปิดไว้ไป
ทาอยู่ข้างพี่ปัน
ปิดไว้บัดนี้โอเค มาป้าปาเก็บบัดนี้
จักเราบอกภาษายัง
ชาวเวียด <laughs> โอเคโอเค
มาไว้ปิดไว้แล้วก็มาพี่ลูก
ปิดไว้ลูกปิดไว้บ่ดิ
ให้เอ้ยทาเด้อ เยะ
เย่ มาลูกมา เอ้ย
พอแล้วมาป่าเก็บมา
ไม่เฮ็ดเอื้อยนั่นลูกอย่าเฮ็ดเอื้อยนั่น <laughs> ดื้อ
อ่าไปท้ายเลยมากว่าลูกนะ ดื้อพี่พี่ที่ดื้อบ่ พี่ที่ดื้อบ่ดื้อบ่ดื้อบ่
โน่
มาพอป่ะนี่โอเค
โน่เฮ็ดอะไรบอกเอ้ยมีโน่เฮ็ดอะไรโน่น่ะอย่าเฮ็ดแม่นั่นลูกอย่า
เออคนดื้อเลยนี่
<laughs>
เอาเอ้ยนะกว่าลูกนั่น
อย่าเฮ็ดเอื้อยนั่น
เอา
อืม
อืม ดื้อมีเลย
กว่า
เฮ้ย
ที่ได้นี่รออยู่
อืม
คนกันว่าด้านนี่คนสลาด
เนาะเป็นตาเพลง
โห
เพิ่นไปแล้ว
เอาดูเอากุ้มอยู่บ่มี เอากุ้มอยู่บ่คนแบบนี้โหจะเอด้วยค่ะ
เจ๊
เขาไปใหม่เขาไปใหม่ดู
เป็นจี
ดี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 กันดีกันดีดีดี
รีกันรีกันลูกรีเอ้ย รีเอ้ยไปรีเอ้ยไป เจ๊ เฮ้ยขาดเลยเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่ไม่ดิลูกหลานดิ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 เด้อเอ้ย
กลับไปดิไปลูกกลับไปดิไป
เด้อเด้อแม่แม่แม่สิดีกับเอ้ยเด้อ
กลับไปดิก่อนลูกเข้าไปก่อนลูกเข้าไปก่อน
นี่แม่นี่แม่เข้าลูกเข้าไปได้ไหม
เออ ปิดตาน้ำปิดตาน้ำ
จ้ะ
ปิดตาน้ำละวะลูก
อาตา
เออ ปิดตาน้ำ
ดื้อ พาเพิ่นมาดิน ว้า จ้า
เฮ้ยลูกเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ล่มเด้อ
คนเฮิงได้อาม่าน้ำเธอนึง
แม่
ถ้าเมื่อใดพ่อแม่อาม่าน้ำนี่เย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 ่ดีใจ
เย่เย่ดีใจ
ดีใจก็ยังได้มีเอ้ยนี่
ดีใจ
เอา
แม่
งาน หันไปเรื่อยๆวันนี้
ไปเลยเลาะ
มาเลยแขกเด้อลูก
เลาะห้องเลยป่ะเนี่ย
ห้องได้งามห้องได้งามสิลูกอีหล่าเจ้าห้องได้ ห้องนี่โอ้ไปขอเอ้ยไม้เด้อ จะเช่าห้องนี่บ่ลูกบ่
ห้องนี้
อืมเออว่ะ อืม
เออ ใช่ลูก
เอ้ยมีงงเด้อบัดนี้จักว่าซายัง
อียังจะกอจะกอ
โอ้ยบินหัวนำเด้บัดนี้ ใช้ตู้ได้ลูกหล่ะใช้ตู้เด้ใช้ตู้เด้ ใช้ตู้บ่โอ้ติบข้าวน้อยเราเด้อบัดนี้เฮ็ดติบข้าวแล้วเด้อลูกเด้อ
เอ้าเอ้าเอ้า
เจ้าสบายดีตู้หรือว่าลูก
สบายดีตู้แล้ว
สบายดีดู
วะ
สบายดีดูสบายดีตู้ก่อนเดี๋ยวได้ติบข้าวนะ
สบายดีก่อน
เออ
บ่ต้องว่าเอ้าสบาย อ่ะขอบใจตู้ก่อนขอบใจก่อน
สบายดี
ตู้เสียติบข้าวขอบ
เออ
เอ อ
ให้ตู้ไปลูกให้ตู้ไป
เอา
ของพอเลยป่ะ
เออเอ้ย
ใจ
ใจใจบ่เอาไปแล้ว
อืม น่า
ไปแล้วบัด
ไปใช้ไปใช้
คือเนาะ
ไปใช้
คือ มัดบ้านแบบอื่นกับบ่เคยได้มีไอ้บัดนี่
เมา อีกมั้ย
อืม
เออ
เออ
อื
มานี่
ไปดินถ่าเลิกแม่ไปเอาหมกซีดีมาให้เอ้ยก่อนเด้อซื้อหมกซีดีมา
อืม
ซีดี
อยากไปน้ำได้อยากไปน้ำได้
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะอ่ะให้เอ้ยมีเด้ออันทาปากเอ้ยเด้อ ฮะ
ท้าป่าเรื่อยไหม อยากไปน้ำได้น่ะ
แม่
จะหน่อยแม่มาลูกจะหน่อยแม่มา เออนั่งนั่งกับเรื่อยเด้อลูกเด้อ นั่งกับเรื่อยเด้อ ไป เออนั่งนั่งกับปลานั่งเหรอนั่งเลยนั่งกับเรื่อยเด้อลูก
อ่ะ
นั่งกับเรื่อยนะ นั่งนั่งนั่งเออ
นั่งนั่งช่างอีกบ่ลูก
ผมก็จะมันมาดกเนาะ
แม่น
นี่คือคนจีนนี่วะ
เออแทงเอ้ยด้วยจะแทงเอ้ยกันแทงเอ้ยกันลูก
ชกใช้ชอดอยู่นี่ฮะ
ฮะ
ไปจุ๊บเอ้ยไป
ชกใช้ชอดอยู่นี่ชอดจีน
<laughs> สอนจีน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาหมากนี่เอาเอาหมากเลยอ่ะเอาหมากเลยอ่ะ
ไปเอามามาเอ้ยไปหิวได้ป่ะลูกหิวได้ป่ะนั่นน่ะนักได้ห่าง
บ่ชอดจีนนี่ได้ นี่ ผมนี่
นักไปจังหิวได้ป่ะ
มาตัดอันนี้ก็ตา
บ่ได้
ไปเอ้ยเลยเอา
โอ้ยขอบใจ
ตาอีบี
พี่น้องใจคือกันเด้อลูกเจ้ากะ
ใจ
ขอบใจ
ใจน่ะ
งานบนนังอยู่เลย
มานั่งอีกเลย
ใจ
อืม
ฉันเอ้ย
เออ
อะไรของ
พอดีแล้วบัดนี้เอามาเวียกทางนี้มาป้าไว้เอ้ยมีเอาบัดนี้
แม่นความ
ทางไว้ในปิดห้องนี่ไว้
ป้าอยู่นี่เลยนี่
นั่ง
ใจ
จุด
มามามาป่าป่าไว้มาหนุ่มมา
พากันแล่นลิ้นเด้
อืม ให้ลูก
ให้แม่ไว้ไปลูกไป
อย่าเห็ดเอื้อยเด้ออย่าเห็ดเอื้อยเด้อลูกเด้อ
แม่ไว้ไปอย่าไปเฮ็ดเรื่อยได้ลูกอย่าดื้อได้
ดื้อเด้อมาไม่ไม่ตกนะตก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 
เออ ไปมาตกได้ตึมเลย
อืมพอดีมาเวียกทางนี้รถพอดีแวะดิดน้ำมีก่อนมีแบบบ่เคยเห็นน้องน้ำผิงจักเทื่อ
แน่น
เดี๋ยวพาเพิ่นแวะดิดน้ำ
มาบัดเจอกีดื้อจ้ำบัดนี้เอิ้น
เห็นแบบ
มาว้าวุ่นเลยดิ
เออเออ
ตะแพงเอออยู่
เออเฮ้ย
<laughs>
หยอก
อย่าเฮ็ดอันนั้นลูกเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยลูก ลูกพิง
บ่เฮ็ดไปนั่นขอโทษด้วยไหมโน่ยังขอโทษด้วยก่อน
ดูจ้าแม่ลูก
โน่
ดูจ้าไป
ขอโทษด้วยกันด้วยขอโทษลูกล่ะ
เฮ้ย
ขอโทษเลยขอโทษ
ดูจ้าดูจ้าไป
ให้ลูกไป ทำไมกัดหูเลยทำจนบวชขอโทษ ขอโทษเลยก่อนโทษมาดู
ดูจ้าก่อนเออ
เออเอ้ยโทษอารักเอ้ยก่อนวันนี้อารักเอ้ยรักเอ
รักกันรักกันเออ
อ
จ้าดี
เออ
เป็นเบิดเราบอกนะ
มาป้าป้าไว้มา
อืมเมื่อบ่บาทนี่ลูกเมื่อป้าเอ้ยบ่
เมื่อป้าเอ้ยบ่บัดนี้ลูกเฮ็ดได้เมื่อป้าเอ้ยบัดเฮ็ดได้บัดนี้บ๊ายบายปะบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย
โอ้ย
พิง
<laughs>
เอาไว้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 
อย่าเฮ็ดเด้อลูกอ้ายหายเด้ออ้ายหายเด้อแขกหายเด้อใช่แขกเด้
อย่าเลยลูก อืม ลูกพิงเอ้ย
บอกเอ้ยมีเด้อใช่แขกเด้อลูก
เจ้าสิเมื่อป้าเอ้ยเฮ็ดได้ลูก
แกะเนี่ย
แขก
เออ
ใช่ใช่บอกบอกบอกเอ้ยมีลูกแขกนะลูก
อันนั้นนั่นนั่น เออลุกลุกลุก ลุกขึ้น ลุกเอ้ยตึ๊บ
ตื่นก็ได้มาพี่ได้คือเก่าแล้วนาง
โดย
จางสิมามืออื่น
อืม สร้างสิมาดำเนินการเฮ็ดเฮือนน้องมีต่อ
โดย
แม่ใหญ่บ้านตั้งชื่อให้แม่ใหญ่บ้านหมู่บ้านใส่บุญซอง
เออ คุณ พ่อใหญ่บ้าน
แม่นทางพุ่นพ่อใหญ่บ้าน
นี่แม่บ้านพอดีเลย
แม่น
คือเข้ากันเลย
สัตว์สอง
แม่นใส่บุญซองเลยนี่
จ๊ะเอ๋
เออ
ดีใจเนาะตู้เนาะ
เอ้ยเฮ็ดเด้อ
ดีใจ
สิแล้วได้
เด้อลูกเด้ออย่าเฮ็ดเด้อเด้อ
อืมเขามาตั้งแต่สร้างเพิ่นก่อแหละยังมาเมื่อนั้นหันน้องมีกับน้องไม้แล้วก็ทั้งสบุญเพิ่นออกไปนอกพอดีมื้อนะ
แม่
มา
มามาป้าป้าบ้านมาลูกมา
มาวันนี้โจนแล้วยังเหลือแต่สาบกับติดบาน สาบติดบานแต่ก็คือโอเคเลยเฮือน
น่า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 เพิ่นเพิ่นตั้งไว้พี่เพิ่นนั่น ตั้งไว้แล้วก็จะเอาผ้ามาปิด
อืม สมมุติเอาเอานี่สิเอากลุ่มอยู่
กะกุ้มอยู่ <laughs> แต่บ่เข้า
แต่ว่าแต่ว่าต้องดิ้นมักลิ้นน้ำเพิ่น
มักเล่นสิแล้วนี่
มักดิ้นมักหยอกแค่จ้าเอาจ้าเอนี่
แต่บ่ให้ บ่ให้บ่นั่น
แต่แต่เราบ่เข้าใจบ่เข้าใจภาษา
จะเอมันยังเล่นก็
<laughs>
เล่นไปสิแหละเพิ่นมักเล่นสิแหละ
ต้องเว้าไปน้ำต้องดิ้นน้ำไปเรื่อยๆสิฮู้ภาษาเพิ่น
บ่อันบัดเพิ่นนั่นอันนั้นก็เพิ่นเว้าเป็นอันนั้นอยู่
หึ ขอก่อน
แต่ว่าถ้าเพิ่นเว้าไปเรื่อยๆแล้วเพิ่นก็สิเว้าไปเรื่อยๆของเพิ่นแหละ
เออ
คอก็เป็นอีก
จีนเลยลูกจีน
ตอนเช้าตอนเช้าเพิ่นสิมักแบบมันเว้า
โนโน่ให้ได้โนโน่นะบ่
นั่นแน่เป็นข้อเป็นความแน่
อืม
ฮะ
แน่แน่แน่
หนูตากะตาฮิบิบ
<laughs> เอื้อยญาติ
อย่าไปเฮ็ดเอื้อยเด้อลูก
อืม
เอื้อยก็ย้านแน่บ่ อืม
เดี๋ยวว่าเจาะ เย็นเว่าให้พาเว่า
เบิ่งตีก่อนกัน เบิ่ง
เอ๊ะ
อืมป้าเมื่อป้าเอื้อยบ่ลูกบ่วันนี้บ่
แม่ เมื่อป้าได้เฮ็ดที่ใดลูกเมื่อป้าได้ถือเอาถือเอาป้าไปนี่ไป
บ๊ายบายเอื้อยป้านี่ป้าบ๊ายบายเอื้อยป้า
สิเมื่อป้านี่บ๊ายบายก่อนไปบ๊ายบายเอ้ยลูกเออบ๊ายบายใช้ให้แม่ไว้ก่อน
บ๊ายบาย
เอายังบ่สิมาดิติดข่าวตู้อีก
เออ
ติดข่าวตู้ไอ้ดูไอ้น่ะ
เอาไว้ซะนั่นน่ะ
ถึงทาปาก
แม่เอาไว้ซะ
โอ้
มาลูกมาแม่ขอมาลูกมา
คนสอนผมหั่น
แม่ขอลูกมา
ตายบีบ คือจีนนี่
บ่
เออ
ต้องใช้สอดอยู่ไปจีนดุอยู่นี่เด้อ
ได้เนี่ยทั้งป้าทั้งเอื้อยเพิ่นพู
เออจะว่าคือนี่นี่นี่ตัดผมอันนี้แค่เข้าท่า เนาะ อุ้ยได้ลูกงามเนาะ
ใช้ลูกไปมาหาเมื่อป้าเอ้ยป้าไปนี่ไปบ๊ายบายเอ้ยได้ลูกบ๊ายบายเอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ็ดได้ลูก
เดี๋ยวทุกคนขี้ดื้อ
เอ้
ฮะ
ย
ฮะ
บ่อยากเมื่อแล้วบาดนี่
บ่อยากเมื่อ
เออ
แม่น
เล่นบ่อยากเมื่อเด้อบัดนี้
คำพุจะเมื่อเด้อสันเด้อมาเมื่อก็ยาวสัน
อยู่น้ำเอื้อยก่อนบ่ โอเคบ่ โอเคได้โอเคนะ
เจ้านอนน้ำเบื่อได้ซะเด้อนอนน้ำเบื่อเด้อ
โอเค
อืม
เออ
บ่โอเคได้โอเคนะโอเค
โอเคไหม
จักเพิ่นเว้าภาษาหยัง
เออมันลงนั่นเลยนะ
อ๋อ
โอเค
เคกา
เออ
อืม
<laughs> โอเค
โอเคแบบนั้น
โอเค
โอ้
ทำแบบนั้นโอเคเพิ่น
จำไว้เด้อจำไว้เด้อมี
<laughs>
จำไว้ข้างนอกไว้นี่เดี๋ยวโอเคเลยเด้อ
คะแนนว่าสิขึ้นรถนี่ก็มีห้าคนก็ต้องเคเบิดห้า
ไปแท็กมือ
เอ
คนจังได้เมื่อ
จะไปแท็กมือว่า
อ
แม่น
นี่สลาดเด้อ
ดื้อ
ทรงจำดี
ให้ดื้อยกมือขึ้น
อย่าเห็นได้ลูกมัน
เฮ้ยดูละไฟเดือยังเมื่อขึ้นก่อนไฟเดือยังเมื่อขึ้น แม่ไม่ได้เลย ตู้ไปตัวที่
ลูกพิงหรือ
ไฟเดือยังเมื่อขึ้น
โอ้
เออเบิดพื้น แม่น
คันว่าเฮียนนี่คือสิเป้ากองขนาด
ทักยังบ่ถึงยังบ่
ฉลาด
น่ะ
น่ะเห็นบอก
แม่แม่เพลงกับเอื้อยก็
ไปรักกันด้วยรักกันรักกันด้วยก็ไปรักกันก็ไม่มีนั่น
มามาเอื้อยมารักกันมาเอื้อยมา รักกันก่อน่
นั นลูกพิงแม่
มาสามารถลงมามามาลงมา
ไปรักกันไปรักกัน
มามาลงมาเออเป็นห่วงแม่
เออ
อืม
บ่ได้แล้ว
อืม
พ่อแม่
มา
รักกันนี่เพิ่นต้องแล่นมาแล้วเพิ่นนี่
เอ
อืม
อพอใจแล้วเนาะรัก
เออพอใจแล้วนี่
อืม
อยู่กับเอมี่เด้อลูกเด้อ
อืม
อยู่เฮือนงานเอมี่เด้อ น้องมักแด้
อยู่บ่
ไปดีเด้อไปดี
แมน
จ๊ะอี
ถ้าว่าเด้วนี่ก็ สมมติว่านี่สาบติดบานเด้อนี่ก็สิมาอยู่เลยบ่นะ
โดย
อืมถือยังบ่ยังบ่ปูกะโลติท่าสีก็บ่มีมันบ่ปัญหาตัวนี้เนาะ
โดย
อืมอันนั้นเอาท่านเดือนสี่เลยผู้แคน
อืม ไหนลูกไว้ปากกาไว้ลูก
หาแกงขี้เล็กเด้อ
โดย
บ่ปากกาไว้ไว้ลูกไว้
ผักขี้เหล็กหลายแด
หลายบ่
โดย
บ่เชื่อหรอกนัดเอื้อยหลายแล้ว
เอ้า
บ่เชื่อว่าหลายแล้วอีกเนาะ
เริ่มแล้วลูกเริ่มแล้ว
มื้อมื้อใดจะสะบุญสิมา
อันเด้ มันบอกบ่ได้เลยนะ ว่าสาวสิมาเมื่อใดมันบ่แน่บ่นอน
แม่นแม่น
บางทีไปทางพุ่นมันมีเวียกอะแล่นๆลงมาเมื่อใดบางทีก็มาก็บ่ได้มาฮอดนี่ฮอดแต่
มันค่ำกะครับ
บ้านน้องสมโบแล้วก็กลับบ่ได้เข้ามาใน
อืม
มันเป็นบ้านในบ้านนอกสบุญเอิ้น
แม่น
เนาะ โดย
พอแล้วลูกไปทาแต่ปากอยู่แล้วทา
ป้าจ้ะป้า
นั่นอยู่หัน
อืม ป้าป้าป้าอันบ๊ายบายเอ้ยมาลูกป้า
ไปให้แม่ไว้ไปลูกนั่นน่ะให้แม่ไว้ไป เฮ้ยเอี้ยได้น่ะ เอี้ย นู่นนู่นนู่น
แค่ได้โนโน่นะ อุ้ยให้ อุ้ย
ฮักก็ว่า
ให้บ่น่ะให้บ่
ฮักก็ว่า
มันรู้ให้กระตาฮิต
เอี้ยเออลูกอันนั้นน่ะเฮ้ยเอาไหม
มาลูกมามาลูกมา
ยิ้มนะคือสะบุญนะ
เฮ้ย
เลยป้าโอเคบัดนี้เมื่อป้าเดินนางเด้อมีเด้อ
ไปบัดนี้เมื่อป้าเมื่อป้าลูกพิงก่อนไป
โดยป้าบ๊ายบาย
ไป ไป บายเมื่อป้าลูกพิงไปแม่ไป
น่ะ
ไปเนี่ยรักกันเลยสิรัก
สรุปสรุป
โอ้ยสิรุดนั่นนี่รักเลย เห็นยังอ่ะนะท่าเอ้ยอีกแล้วโอ้
มือบัวล่างท่าจกแต่ปากเอ้ย
ย เออ
โดยโดยป้าโอเคเพื่อนพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุนกับพาน้องพิงมาแวะดิดน้ำทั้งน้องเมย์
เอาลูกมาไป เออ
เด้อบ่ได้เคยพาเพิ่นมาดิจักเทื่อกับมาดูอยู่แต่ว่ามากับพาไปพามาเนาะ
เออ
เพิ่นก็มาแป๊บๆเพื่อนพี่น้องเอ้ยมาสุดก่อนนั่นก็โจดอยู่โฮมพุ่นเพิ่นนอนก็บ่ได้พามาหาเพิ่น
เออ
ยังเหลือแต่น้องไม้ยังบ่เห็น <laughs> น้องไม้เห็นน้องไม้ก็สิหัวดื้อปานนี้
เออ
อืม
ปวดหัวเลยแหละ
ป้า มาป้าแล้วตู่เลยอยู่ดีมีแห้งโดยมีโอกาสใช่ไหมแวะดิดมายามไม่
บ๊ายบายเอ้ยก่อนลูกบ๊ายบายเอ้ยก่อน
ใกล้ได้ดีใจน้ำนางเด้อ
โดย
เพื่อนซันใกล้ความฝันที่เป็นจริงเลย
แอน
โดย
โดยป้าโอเคไปแล้วไปพี่น้องเอ้ยไล่เจ้าคนขี้ดื้อก่อนโดยสบายดี
พูนพูนพูน เอ อสวัสดี
ขอบใจขอบ